สวัสดีครับ168 VIP นะถ้าอยู่กับ ควีน168นะครับท่านผู้ชมอ่ะกินเลนลุยไปเลยแล้วกันเปิดแรก เดี๋ยวมาดูว่าจะมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็เปิดนี้นะ8เริ่มต้นที่คูณ2ครับ โอ้โหยังเงียบอยู่เลยอ่ะ เอ้า เงียบกริบ โอ้โห มาว่าวหรือเปล่าวะเนี่ย เกินไป โอ้โห เกินนะครับแบบนี้ สุดอะ ไปต่อครับท่านผู้ชม ได้เคเดี๋ยวห้อย2ว่าไง สุดเกินต้านครับกิเลน เอาแล้วล่ะเจแถว2ต้องมีสักตัวแล้วมั้ง K2 A1 13อุ๊ยทำไมมันเบาเกินไปวะ K แถว2มา ไม่ได้ท้ายที่สุดครับ396แล้วก็ A3 ไม่ได้นะ เดี๋ยวให้แถว2มา ไปครับเบาๆดูดิ กิเลนเกลือว่ะท่านผู้ชม12เริ่มต้นที่คูณ1บวก1สปินนะครับท่านผู้ชม สวย แล้วก็10แถว1ครับท่านผู้ชม ไม่ได้นะ ขอ A แถว1ได้ปะ อย่างเบาอะแยกย้ายเลยท่านผู้ชมอะ ไม่มีคูณด้วย <laughs> ท้อเลยทีนี้ เหรียญห้อยแถว2ไว้ยังไง ลุยต่อครับ มาไหม ยกแผง แต่เบาอะ3ทีสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม ขอเหรียญห้อยแถว3มา สวยครับ10แถว1แล้วก็ท้ายที่สุด อ่ะพอครับแยกย้ายดีกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ